สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKIM ห้าหกสาม Channel และคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของดาวอาทิตย์ค่ะ ที่ได้ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์แล้วนะคะ ว่าจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวธนูนะคะ ในช่วงเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนจากนี้ไป เอาล่ะก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์แม่หมอขอแรงใจนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ ก็นับว่าโชคชะตาชีวิตของชาวธนูเนาะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงช่วงก่อนวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนั้น เป็นจังหวะที่ดวงของคุณไม่ค่อยดีนะคะ หลายคนก็จะต้องอดทน จะต้องอยู่ในจุดที่มันมีทั้งความเครียด ความกดดัน และความเหน็ดเหนื่อย ไหนคุณจะต้องอดทนกับปัญหาทางการเงินนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ก็โคจรถอยหลัง แล้วก็ยังต้องโดนอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่โคจรเป็นมรณะ ก็ทำให้พลังงานชีวิตของชาวธนูก่อนหน้านี้เนาะมันสะดุดมันติดขัด ทั้งจากปัญหาเก่าๆที่ยังไม่ได้แก้ไข และยังมีงานใหม่ๆที่คุณอาจจะได้เริ่มทำไปแล้ว มันก็ยังไม่มีความคืบหน้าอย่างที่หวัง สิ่งเหล่านี้ก็ยิ่งจะทำให้ชาวธนูนั้นจะมีความเครียดสะสม จะมีความกังวลใจที่ยังไม่กล้าบอกใคร แต่เมื่อดาวอาทิตย์ได้ย้ายราศีครั้งนี้เนาะก็น่าจะเป็นจุดที่นำพาแสงสว่างมาให้กับคุณ เอาล่ะชาวธนูถึงแม้ว่าชีวิตของเราอาจจะไม่ได้ดีขึ้นมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เป็นโอกาสที่จะทำให้คุณได้ออกจากความมืดนะคะ จะได้หลุดออกจากจุดที่ต่ำที่สุดในรอบปีนี้ไปได้สักทีในทางโหราศาสตร์ไทยนั้นนะคะ ดาวอาทิตย์ก็เป็นดวงดาวที่สื่อถึงการเริ่มต้นพลังชีวิตความมั่นอกมั่นใจชื่อเสียงเกียรติยศ ซึ่งก่อนหน้านี้ดวงดาวเขาโคจรตกอยู่ในภพมรณะเนาะ ก็ทำให้ตัวของคุณมักจะมีความท้อแท้ จะหมดกำลังใจง่าย ไม่ค่อยมีชีวิตชีวา บางครั้งบางทีก็จะไปเจอกับคนที่ดูถูกดูแคลน จ้องทำลายชื่อเสียงของคุณ ดังนั้นเนาะการย้ายกลับคืนเรือนกลับมาเป็นเกษตราธิบดีของดวงดาว ก็ย่อมจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชาวธนู เพราะว่าดาวอาทิตย์เดิมทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ เป็นตัวแทนของความก้าวหน้าสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองสมหวัง โชคลาภความโชคดี เอาล่ะชาวธนูนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะได้เปลี่ยนจากความเหนื่อยล้าไปสู่ความสำเร็จค่ะ ใครที่กำลังท้อแท้หมดกำลังใจ ก็ขอให้คุณจงลุกกลับมายืนหยัดสู้กันใหม่ เพราะจากกลางเดือนสิงหาคมนะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเดือนตุลาคม พลังงานของดาวอาทิตย์จะช่วยผลักดันให้คุณได้รับโอกาสแห่งความเจริญรุ่งเรืองกันอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรัก หรือแม้กระทั่งการค้นหาเป้าหมายใหม่ๆให้กับตัวเองใครก็ตามที่รู้สึกว่าชีวิตต้องเผชิญกับปัญหามากมายหลายอย่าง ก็ถึงจุดที่มันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะ คุณจะเจอทางแก้ทางออกได้ บางคนก็อาจจะได้เจอกับที่ปรึกษาดีๆนะคะ เจอกับกัลยาณมิตรที่จะแนะนำให้คุณได้เห็นเส้นทางใหม่ๆ และชาวธนูคะ คุณจะมีดาวพุธเนาะตั้งท่ารอรับดาวอาทิตย์อยู่ในราศีสิงห์ คู่ดาวอาทิตย์ดาวพุธนั้นก็เป็นดาวคู่วิชาการ ก็ย่อมจะช่วยเสริมกันนะคะ ทำให้เจ้าชะตาจะมีพลังมีไหวพริบมีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหา แก้เรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ง่ายมากขึ้น และสิ่งใดที่คุณตั้งใจลงมือทำจากนี้ต่อไป มันก็จะสำเร็จได้นะคะ บางคนก็จะมีผู้ใหญ่มีเจ้านาย มีคนใจดีคอยช่วยเหลือสนับสนุน และเมื่อเข้าสู่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดาวเสาร์ก็จะย้ายออกจากราศีมีนกลับเข้าไปสู่ราศีกุมอีกครั้ง ถึงตอนนั้นก็เรียกได้ว่าบรรยากาศรอบตัวของคุณนะคะ จากที่เคยอึดอัดเคยกดดัน มันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เจ้าชะตาจะกลายเป็นคนที่สดใสมากขึ้น จะมีความมั่นใจในตัวเอง และตรงนี้นี่แหละค่ะจะเป็นพลังที่ทำให้คุณสามารถก้าวผ่านขีดจำกัดนะคะ แล้วก็จะได้เดินไปสู่เส้นทางที่จะทำให้ตัวคุณเติบโตมั่นคงกว่าเดิมนะคะ เอาล่ะทีนี้แม่หมอจะขอพูดถึงในเรื่องของการงานนะคะ สิ่งที่ชาวธนูทั้งหลายจะต้องรับผิดชอบหลังจากที่ดาวอาทิตย์ได้ย้ายราศีนะคะ คือพอดวงดาวได้ย้ายออกจากความเป็นมรณะ ก็ย่อมจะส่งผลที่ดีนะคะ ทำให้ทิศทางการงานของคุณจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษเพราะว่าดาวอาทิตย์ในสุภานั้นหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียง และความสำเร็จของคุณจะถูกจับตามอง คนที่ทำงานประจำรับราชการทั้งหลาย นับจากกลางเดือนสิงหาคมนะคะ ยาวๆไปจนถึงเดือนตุลาคม คุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรือจะได้รับมอบหมายงานสำคัญให้ต้องรับผิดชอบเนื่องเพราะว่าผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าจะมองเห็นถึงคุณค่าศักยภาพและความสามารถที่มี นอกจากดาวอาทิตย์แล้วค่ะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็จะโคจรเคลื่อนตัวอยู่ในภพเรือนที่ดีเช่นกัน และตรงนี้นี่แหละจะทำให้ทุกๆความรับผิดชอบของเจ้าชะตา จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ผลงานที่ทำไปจะถูกมองเห็นในวงกว้าง จนเกิดชื่อเสียงในองค์กร หรือว่าในสายงานของคุณนะคะส่วนท่านที่กำลังมองหางานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้ ก็มีโอกาสจะถูกเรียกสัมภาษณ์ หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังจะไปสอบแข่งขันสอบบรรจุ ก็มีเกณฑ์จะชนะคู่แข่งได้ เอาล่ะถึงแม้ว่ามันจะมีการแข่งขันที่สูงก็จริง แต่ดาวอาทิตย์ในสุภะนั้นจะช่วยหนุนช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ชัยชนะจะมีค่อนข้างสูงนะคะ รวมไปถึงท่านที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานที่มั่นคงหรือจะได้ไปทำงานในหน่วยงานใหญ่ๆค่ะ สำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการทำธุรกิจส่วนตัวเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็นับว่าสักประมาณช่วงปลายเดือนสิงหาคมนั้น การค้าการขายของคุณจะเริ่มดูดีขึ้นนะคะ คือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้พุ่งแบบก้าวกระโดด แต่คุณก็จะรู้สึกได้ถึงความคึกคัก จะมีผลตอบรับที่ทำให้คุณมีความหวังมีกำลังใจที่มากขึ้นค่ะ เอาล่ะในประเด็นต่อมานั้นก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์จะไม่ใช่ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ แต่ว่าดาวอาทิตย์จะโคจรเล็งไปที่ดาวเสาร์ดาวการเงินของชาวธนู ที่ถอยกลับเข้าสู่ราศีกุมพอดี และเมื่อเราพิจารณาจากความเป็นดาวคู่ธาตุไฟ ก็ถือว่าดาวอาทิตย์นี่แหละจะช่วยเติมพลังงานให้กับดาวเสาร์ถือว่าจะช่วยหนุนทำให้การเงินการหารายได้ของคุณนั้นจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมา หลังจากในช่วงที่ผ่านมาเนาะชาวธนูเองก็จะมีความกังวลใจในเรื่องของการเงินการใช้จ่ายที่จะต้องจำกัดนะคะ บางท่านนั้นก็มีรายรับที่ไม่สมดุลกับสิ่งที่จะต้องใช้จ่ายออกไป ปลายเดือนสิงหาคมนี้จึงถือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เพราะมันมีแนวโน้มว่าการเงินของเจ้าชะตาจะเริ่มกลับมาหมุนเวียนดีขึ้นนะคะ บางคนก็มีเกณฑ์จะได้เงินก้อน เช่นอาจจะได้เงินชดเชย เงินปิดบัญชี เงินสิ้นสุดสัญญา หรือว่าเงินที่รอคอยมานานก็ได้ หรือบางคนนะคะ คุณก็จะมีรายได้ใหม่ๆจากงานเสริมจากการลงทุน หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆที่มีเข้ามาให้ได้ทำในช่วงนี้ แต่อย่างไรก็ตามต้องยอมรับค่ะว่าภาระความผิดชอบมันก็ยังมีเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อของเข้าบ้านค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว บางคนก็จะต้องหาเงินมาผ่อนบ้านผ่อนรถ แต่อย่างน้อยก็ถือว่าการเงินจะไม่ติดขัดหนักหนาเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนข้อควรระวังนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในราศีสิงห์นั้นก็มีเช่นกัน เนื่องเพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นจะโคจรเล็งไปที่ดาวพระราหู เอาล่ะ ตรงนี้ตัวคุณจะต้องระวังเรื่องที่มันจะดูเป็นดราม่าขึ้นมานะคะ บางท่านก็อาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในหมู่เพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนใกล้ตัวบางครั้งบางทีมันจะมีการแข่งขันที่รุนแรงในที่ทำงาน หรือว่าจะเป็นการแข่งขันเชิงธุรกิจการค้าของคุณนะคะ และตรงนี้ก็อาจจะทำให้คุณอาจจะต้องเหนื่อยบ้างหนักบ้าง แต่ว่าสุดท้ายคุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเอาชนะได้ ขอแค่ช่วงนี้เนาะชาวธนูทั้งหลายอย่าได้ใจร้อน อย่าได้ใช้อารมณ์จนเกินเหตุ เพราะว่าความมั่นใจที่มากเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดจากคนอื่นได้นะคะ บทสรุปส่งท้ายนะคะสำหรับการย้ายราศีครั้งนี้ของดาวอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะคะเพราะว่าดวงดาวก็ได้โคจรออกจากภพที่เสียหาย ก็ย่อมจะทำให้ชีวิตของเรา มันจะโล่งจะโปร่งสบายกว่าเดิม ยิ่งดวงดาวโคจรเข้มแข็งนะคะเป็นเกษตราธิบดีในภพสุภะก็ย่อมจะทำให้เจ้าชะตาจะได้เห็นผลลัพธ์จากความพยายามที่ผ่านมาของตัวเองนะคะ ไม่ว่าบางทีชีวิตมันจะมีความเหน็ดเหนื่อยมีอุปสรรคมากแค่ไหน แต่สุดท้ายคุณก็จะทำสำเร็จได้ไปทีละขั้น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังจะช่วยหนุนชาวธนูนะคะ ช่วงนี้การงานก็จะก้าวหน้า การเงินก็จะดีขึ้น แถมยังมีความรักที่มั่นคง และดาวอาทิตย์ในภพสุภานั้นยังหมายถึงการเดินทางไกลโอกาสใหม่ๆ นั่นก็แปลว่าบางคนคุณจะได้เดินทางนะคะ อาจจะไปทำงานไปเรียนต่อหรือว่าเจรจาทางธุรกิจบ่อยมากขึ้น ท่านใดที่กำลังวางแผนจะไปต่างประเทศนะคะ ไปเรียนไปทำงาน หรือว่ากำลังรอผลวีซ่าอยู่ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไปอย่างที่ใจคุณหวังนะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปในแนวนี้นะคะ แม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM ห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ